วันนี้ก็จะขออนุญาตมาทำการรีวิวเจ้าเกลิดัสนะครับ โอ Seven Knights นะที่เป็นตัวอวยจัดๆของผมนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่เจ้าตัวนี้จะเข้ามาในเกมแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ทั้งไอ้ตัวที่เป็น ตั๋วนะครับ สองร้อย หอ สองร้อย นะ แล้วก็การันตี สองร้อย ครั้งนะครับ ก็ไม่ได้เจ้าตัวนี้รวมไปถึงตู้การันตี โอ เจ็ด เค ล่าสุดนะครับ ที่เป็นตู้ร้อยครั้งก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ ไปออกหวยเป็นเจ้ามิเลีย จูริ แล้วก็พายแทนนะ แต่ว่านั่นแหละ เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ผมอวยมากๆนะครับ ก็เลยอยากจะรีวิวความสามารถของเจ้าตัวนี้ให้ฟังกันแบบเต็มๆนะครับสำหรับใครที่โชคดีได้ตัวนี้นะครับ เผื่อจะได้นำไปใช้ในการเล่นได้ดีขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับอันดับแรกมันเป็น สายสมดุลนะครับธาตุมืด การโจมตีปกติก็จะเป็น scale damage สองส่วนคือโจมตีกายภาพ แล้วก็บวกกับป้องกันนะครับหนึ่งฮิต ไอ้ตัวนี้จะมีการโจมตีปกติที่มีโอกาสในการติดจุดเยือกแข็งนะครับ เป็น debuff ประเภทใหม่นะครับ ในประเภทเดียวกับของแช่แข็งอัตราการติด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะครับหนึ่ง turn ถ้าเกิดอัปเกรดขึ้นไปก็จะมี scale damage ที่แรงขึ้นนะครับ ทั้งโจมตีป้องกันแล้วก็ติดจุดเยือกแข็งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออจุดเยือกแข็งเนี่ยเป็น debuff ประเภทเดียวกับแช่แข็งที่เมื่อติดปุ๊บนะครับจะเป็นแท่งน้ำแข็งขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถตีให้แตกได้ แล้วก็ขจัดออกได้เช่นกัน เมื่อถูกขจัดออกนะครับ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามนะ จะเป็นการสร้าง damage นะครับ ไม่สนป้องกันก็คือเจาะเกราะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ศัตรูนะครับ ซึ่งจะแรงกว่าแช่แข็งปกติที่อัตรา damage คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ศัตรูเจาะเกราะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีเพิ่มอีกอย่างก็คือว่าเมื่อตีแตกนะครับ คนที่ตีแตกเนี่ย จะได้การฟื้นฟู เอช พี ก็คือการ heal ตัวเองนะครับ กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ ก็คือใครก็ตามนะครับที่ไปตีแตกแล้วแต่การ random นะ จะได้การ heal ตัวเองเหมือนกับเป็นการแปะการ heal ให้กับตัวละครของฝ่ายเราอะไว้กับที่ศัตรูอืม เพราะฉะนั้นเกลลิดัสก็เลยทำงานเป็นกึ่งกึ่งตัว support ที่ช่วย heal ให้กับทีมได้นะครับ ส่วนหนึ่งโดยทางอ้อมนะนะ โดย debuff จุดเยือกแข็งนะครับจะมีลักษณะแตกต่างกับแช่แข็งตรงที่ว่าเวลาถ้าเกิดมันใช้พร้อมกันนะครับสมมติไปใช้กับตัวที่แช่แข็งอย่างสไปร์นะ หรือตัวละครอื่นที่สามารถแช่แข็งได้นะครับ เวลาเจ้าจุดเยือกแข็งติดไปแล้วเนี่ย แล้วโดนแช่แข็งซ้ำเข้าไปอ่ะแช่แข็งจะถือว่ามีผลที่เป็นขั้นต่ำกว่าจะไม่ติดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโดยเบื้องต้นแล้วว่าตัวอย่างเกลิดัสไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นกับเจ้าลูกชายสไปร์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดน้ำแข็งของพ่อมาแล้วนะครับ จะไม่ติดน้ำแข็งของลูกมัน ในส่วนของ ซี หก นะครับ ปกติก็คือเป็นการโจมตีปกติเป้าเดี่ยว แล้วก็เยือกแข็งนะครับ แค่เป้าเดี่ยว แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ซี หก เนี่ย การเยือกแข็งนะครับ จะได้ถึง สาม เป้าหมายแบบ random นะ ก็คือตัวที่ตีแน่ๆละหนึ่งเป้า แล้วก็อีก สอง เป้าเป็น random ไม่ใช่ว่าการขยายนี้ทำให้การโจมตีปกติเป็น สาม เป้าแต่อย่างใดนะ ตีเป้าเดี่ยว แต่ว่าแช่แข็ง สาม เป้าแทน ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับตัวละคร โอ เจ็ด เค เป็นตัวละครที่ทรัพยากรนะครับในการทำ ซี สอง ซี หก นั้นเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นการจะไปถึงจุดนี้ได้ก็คือถ้าเกิดต้องเล่นมานานอะนานมากๆนะครับในการผสมการันตี หรือไม่ก็ได้ตั๋วเลือกนะครับเพิ่มเติมจากชั้นที่ สามร้อยอะไรเป็นต้น ก็สำหรับสายฟรีเติมน้อยอย่าเพิ่งไปมองนะครับถึง ซี หก แต่ถ้าเกิด ซี หก ได้เมื่อไหร่ก็ถือว่าเก่งมากๆตัวหนึ่งนะ แค่ติดปกตินะครับก็ติด ซี ซี แล้วนะครับ สาม เป้า ถัดมาจะเป็น skill หนึ่งนะครับ cooldown เจ็ดสิบห้า วินะเป็น ห้า เป้านะครับ ก็เป็น damage ทะลุทะลวง ทะลุทะลวงเนี่ยใช้ในการเจาะพวกที่เป็น Void Shield Turn นะครับ ส่วน Void Shield Hit จะเจาะไม่ได้นะ เพราะว่า Void Shield Hit นะครับจะสามารถทำลายได้ด้วยการโจมตีเป็นฮิตเท่านั้น ทะลวงก็เลยใช้พวกที่เป็น Void Shield Turn อย่างเช่น วันเนซ่า หรือตัวละครอื่นนะครับที่มี Void Shield Turn ระหว่างทางอย่างเช่น พวกเอลิเซียเป็นต้นนะ ที่พอเลือดต่ำกว่าครึ่งนึงจะมี Void Shield Turn ให้ damage จะเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โจมตี แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันนะครับหนึ่งฮิต ก็ตัวนี้จะมีโอกาสในการติดจุดเยือกแข็งเหมือนกันนะครับ อัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็อัปเกรด skill ก็จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราจุดเยือกแข็งจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ skill ที่ สอง จะเป็น ห้า เป้าเหมือนกันนะครับ cooldown แปดสิบแปด วิ อันนี้จะเป็น damage ไม่สนป้องกันนะครับ ก็คือเจาะก็ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกับเจ้าคาย damage จะแบ่งเป็น สองฮิตนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์โจมตี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ป้องกันนะครับ ก็แรงพอๆกับท่าแรกแหละ แต่ก็จะไม่ได้แรงมากนะครับ scale damage ถือว่าสูงกว่าเจ้ามิเลียนะครับประมาณเท่าหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับตัวละครประเภทอื่นนะครับที่ damage จัดกว่านี้นะ ก็ถือว่าไม่ใช่ตัวที่หวังพึ่ง damage จาก skill เท่าไหร่นักนะ จะหวังพึ่งในส่วนของจุดเยือกแข็งมากกว่านะครับ ท่านี้อัตราติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn อัปเกรด skill ก็จะแรงขึ้น แล้วก็อัตราติดจุดเยือกแข็ง เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นอัตราติดจุดเยือกแข็งนะครับของ skill ประเภท ห้า เป้านะครับที่ถือว่าติดค่อนข้างง่ายมากๆนะ นี่ถ้าเกิดรวมกับการโจมตีปกติติดเยือกแข็งเข้าไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มี ซี ซี เยอะมากๆ โดยปกติแล้วนะครับ แช่แข็งหรือว่าจุดเยือกแข็งเนี่ยมีไว้เพื่อ หยุดเป้าหมายนะครับแบบชั่วคราว แล้วก็การตีแตกก็คือเป็นการสร้าง damage นะครับที่แรงตามเลือดศัตรู ในส่วนของ passive จำเป็นจะต้องเล่นร่วมกับสายสมดุลนะครับธาตุมืดด้วยกัน สาม ตัวรวมตัวมันเองด้วยนะ เงื่อนไขแบบเดียวกับพวกเมลคีหรือว่ามิเลีย โดยเมื่อร่วมทีมกับ สาม สมดุลนะครับหรือว่า สาม มืดเนี่ยเวลาเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งจะ heal ตัวเองได้นะครับในอัตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของป้องกัน ซึ่งตัวนี้ build stat จะเป็นค่าป้องกันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับทำงานได้ถึง สอง ครั้งนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่อึดมากๆตัวหนึ่ง แต่ก็แน่นอนนะครับว่าการ heal ตัวเองกลับมาเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทางพวกตัวละครประเภทตัด heal นะอย่างเช่นคังุระ มี passive ลดทอนถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับตัวเองนะตลอดเวลา ซึ่ง passive ตัวนี้จะให้สังเกตนะครับว่าลดทอนเป็นประเภท passive เนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับสีฟ้าแล้วก็ตัวละครสีดำมันจะสามารถใช้ซ้อนกันกับพวกที่เป็น buff ประเภทลดทอนอื่นได้นะครับ อย่างเช่นเล่นกับเจ้าลิงนะครับที่เป็นสายสมดุลเหมือนกันเนี่ยก็คือเวลาเจ้าลิงนะครับใช้ท่าแรกเนี่ยแจกลดทอนให้กับทั้งทีมนะครับ มันจะเป็นลดทอนที่เห็นไหมเป็น buff ที่คนละแบบกันนะครับ ก็คือในรูปเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายสีฟ้านะครับ ตัวละครสีฟ้าแจกให้ตัวนี้คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับจนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือมันสามารถใช้ซ้อนกันได้หมายความว่าถ้าเกิดคุณใช้เจ้าเกริดัสนะครับที่มีลดทอนติดตัว แล้วก็ได้รับแจก buff นะครับลดทอนจากเจ้าซุนหงอคงเนี่ยก็คือเจ้าเกริดัสจะได้ถึง สอง อันทำให้ถึกมากๆ นอกจากนั้นก็จะมีการเพิ่มอัตราบล็อกนะครับตามสัดส่วนพลังป้องกันนะ โดยทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของค่าพลังป้องกันนะครับจะได้อัตราบล็อกที่ สามเปอร์เซ็นต์สูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ เก้า stack เก้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าเกิดอัปเกรด skill นะครับตัวที่เป็นสัดส่วนของอัตราบล็อกเนี่ยจะเพิ่มได้สูงสุดก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเอ็ด stack เอา สิบเอ็ด ไปคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเท่ากับว่าสูงสุดคุณต้องทำอยู่ที่ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้บล็อกตั้งต้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ทำบล็อกง่ายนะครับซึ่งเซตที่ใส่ก็จะแนะนำตั้งแต่เซตพลังป้องกันนะครับ ที่ได้ค่าพลังป้องกันเป็น stat พื้นฐานได้ต้านผลนะครับเพิ่มเติมแล้วก็ทำไส้ในให้มีบล็อกนะครับรวมกันได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมกับตัวที่เป็น passive นะครับได้ หนึ่งร้อย พอดี หรือไม่ก็เซตอัตราบล็อกก็ได้นะครับให้ยืนนานๆนะแล้วในส่วนของชิ้นชุดอ่ะก็ไม่ต้องไปทำอัตราบล็อกเป็น option หลักก็ได้นะครับทำลดเสียหายเพิ่มเติมก็ได้ จะมี passive debuff ทำงานตลอดเวลาก็คือลดปรับอัตราใช้ผลนะครับอันนี้ก็คือจะไปทำให้อัตราการติดนะครับ ซี ซี ทุกประเภท debuff ทุกประเภทรวมไปถึงพวก death นะครับลดลงในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อต้านทานทีม ซี ซี โดยเฉพาะ นอกจากนั้นยังมี passive พิเศษเพิ่มเติมนะครับศัตรูสามตัวละครเนี่ยเมื่อเจ้าเกเรดัสนะครับโจมตีครบสองครั้งไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติบวก skill หรือว่า skill บวก skill นะครับจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีกสามเป้านะครับก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีกายแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันหนึ่งฮิตนอกจากนั้นนะครับก็จะมีการจุดเยือกแข็งเพิ่มเติมนะครับในอัตราที่สูงมากคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามเป้านะต่อเนื่องสอง turn อัปเกรด skill ก็นั่นแหละได้บล็อกสูงสุด สามสิบสาม นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้อง ซี สอง ก็ได้นะก็คือแค่ลดอัตราปรับใช้ผลจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ดวงดีได้เจ้าเกเรดัสนะครับตัวที่เป็น C สูงๆนะ ซี สอง ซี สี่ ซี หก ในส่วนของข้ามขีดจำกัดนะครับก็ได้ในส่วนของป้องกันเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตัวที่อึดอยู่แล้วนะได้ป้องกันทั้ง ซี หนึ่ง ซี สอง แล้วก็ ซี ห้า ซี หก นะครับในส่วนของ ซี สาม นะครับก็ได้ เอช พี แล้วก็ ซี สี่ ได้ลดความเสียหายเป็นตัวที่ถึกจัดๆนะครับถ้าเกิดคุณไปถึง ซี หก ได้ ในส่วนนี้จะแตกต่างกับมิเลียนะครับเพราะว่ามิเลียเนี่ยเป็นตัวละครที่
คงไม่ยากนักหรอกค่ะ
อัพ C อ่ะมีประโยชน์น้อยมากเพราะว่าได้ส่วนของโจมตี เนี่ยโจมตีนะครับ ซึ่งโจมตีจำเป็นกับมิเลียน้อยมากเพราะว่ามิเลียเป็นตัวละครที่ใช้ค่าป้องกันเป็นหลักนะครับ แต่ ซี สาม ซี สี่ สำหรับมิเลียค่อนข้างสำคัญนะครับเพิ่มผลเข้าเป้าแล้วก็ เอช พี ในแง่ความคุ้มค่าการขึ้น C นะครับผมคิดว่าเกเรดัสค่อนข้างจะเหนือกว่ามิเลียนะแต่ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับทีมนะครับเกเรดัสจะค่อนข้างเหมาะกับทีมสมดุลทีมถึกส่วนมิเลียจะเหมาะกับทีมเวท
ข้าแข็งแกร่งที่สุด
และเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ผมตั้งใจจะพยายามให้ขึ้น ซี หก ให้ได้นะถึงแม้จะยังไม่ได้ตัวแรกมาเลยก็ตามนะครับเพราะว่าในระยะยาวๆผมตั้งใจจะเล่นเกมนี้เป็นหลักปีอยู่แล้ว และตัวละครประเภทที่ ซี หก นะครับสามารถแช่แข็งได้ถึงสามเป้าเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แค่ทำ build stat นะครับในส่วนของต้านทานผลให้เยอะๆได้ขยับนะครับได้โจมตีปกติก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มกับทีมมากๆแล้วไม่จำเป็นต้องออก skill ด้วยซ้ำ อุปกรณ์ที่เหมาะกับเกเรดัสที่สุดนะครับจะเป็นเซตป้องกันนะเพิ่มป้องกันให้สูงๆนะครับ เพื่อที่ว่าตอนที่มันฮิวตัวเองนะครับหลังจากเลือดต่ำกว่าครึ่งนึงเนี่ยมันจะอิงตามค่าป้องกันนะโดยที่เป็นชิ้นอาวุธนะครับจะเป็นค่าพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ ออปชั่นสี่แถวที่เหมาะกับเกลิดัสจะประกอบไปด้วยผลเข้าเป้านะครับเพื่อให้หักล้างต้านผลทำให้ ซี ซี ติดง่ายต้านทานผลนะครับเพื่อให้มันออกการโจมตีปกติให้บ่อย ป้องกันเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราบล็อกนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าเกลิดัสนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องทำ critical damage critical แล้วก็จุดอ่อนก็ได้นะเพราะว่ามันพึ่ง damage จากน้ำแข็งแตกซะมากกว่า ในส่วนของชุดนะครับผมแนะนำออปชันนะครับเป็นลดเสียหายนะถ้าเกิดคุณสามารถทำไส้ในนะครับให้บล็อกรวมกันได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะให้ขั้นสามขั้นสี่ให้ได้นะครับในส่วนของบล็อกอ่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงก็ใช้ออปชันตัวนี้เป็นอัตราบล็อกไปก่อนนะครับแล้วก็แก้ไขนะครับอุปกรณ์ให้ให้ดีขึ้นตามลำดับซึ่งเกเรดัสนะครับอย่างที่บอกแล้วว่ามันมีทั้งลดทอนของตัวมันเองลดทอนของเจ้าลิงแล้วก็อัตราบล็อกร้อยทำได้ง่ายนะครับถ้าเกิดมีลดเสียหายเพิ่มอีกอย่างเป็นตัวที่ยืนนานมากๆนะไม่รวมถึงการที่ฮิลตัวเองได้สองรอบ ออปชันรองก็เหมือนกันนะครับตั้งแต่อัตราบล็อก ผลเข้าเป้าต้านผลแล้วก็พลังป้องกัน ที่แนะนำให้ใส่เซตผู้พิทักษ์ป้องกันเนี่ยเป็นอย่างแรกเพราะว่านอกจากได้ป้องกันแล้วนะครับจะได้ต้านทานผลเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อีกเซตหนึ่งที่แนะนำให้ใส่ได้เช่นกันนะครับก็คือถ้าเกิดคุณบิวไปทำแบบถึกจัดๆเลยนะก็จะเป็นเซตอัตราบล็อกไปเลยนะครับเพื่อให้ยืนถึกแล้วก็ชิ้นที่เป็นชิ้นชุดนะครับก็ใช้เป็นลดเสียหาย ทำไส้ในให้บล็อกรวมกันที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีมแนะนำใน arena นะครับ พี วี พี ทุกรูปแบบนะก็ยืนพื้นเลยนะครับเป็นตัวสมดุลสองตัวที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนะครับก็คือทูธนะครับเอาไว้แถวหลังสุดนะเพื่อยืนรับโซ่คายแล้วก็อีกตัวก็จะเป็นเจ้าลิงนะครับใช้ในการฮิล อีกตัวที่แนะนำให้มีติดไว้นะครับก็คือเอลิเซียนะครับในการช่วยล้าง debuff ต่างๆแล้วก็ในทีมรูปแบบสมดุลที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับถ้าเกิดได้กิริยัตมาเนี่ยก็คือยังคงมีเจ้าคิดนะในการยืนพื้นเป็นตัวพลิกเกมนะครับในการแปะเดทนะแล้วก็เป็นตัวช่วยฮิลด้วยเวลาสังหารศัตรูได้ ซึ่งถ้าเกิดผมได้เกริดัสมานะครับก็จะมาแทนตำแหน่งของเจ้าสไปร์เพราะว่าเจ้าเกริดัสนะครับเป็นตัวละครที่มีน้ำแข็งขั้นสูงกว่านั่นเอง ทำงานคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเจ้าสไปร์เนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของการเสริมผลเข้าเป้ากับต้านทานผลให้กับทีมนะครับการใส่เกริดัสมาก็จะได้ผลคล้ายๆกับต้านทานผลนะครับคือไปลดอัตราการติด ซี ซี ของศัตรูแทน แล้วใช้เกเรดัสนะครับในการเพิ่มปริมาณการฮิลให้กับทีมด้วยนะเวลาแปะน้ำแข็งติดแล้วไปทุบให้แตกนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดคุณทำทีมลักษณะนี้แล้วมีเกเรดัสนะครับในตำแหน่งของสไปร์ตรงเนี้ยทีมของคุณนะครับจะมีตัวฮิลถึงสามตัวคือลิงเกเรดัสแล้วก็คิส สัตว์เลี้ยงผมจะคงมองว่าในการสู้ พี วี พี ทั้งหมดอะเจ้าไพจะดีที่สุดต้านผลนะครับต้าน ซี ซี แล้วก็เพิ่มป้องกัน อีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้ได้นะครับในทีมนี้จะเหมือนเดิมก็คือลิงมีทูธนะครับมีเรเซียแล้วก็คุณอาจจะเอาเจ้าตำแหน่งของคิสเนี่ยที่คุณอาจจะไม่ได้ปั้นกันมานะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกเรดัสนะครับเป็นน้ำแข็งคู่ก็ได้ถึงผมจะบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมกันนะครับที่จะเอาตัวน้ำแข็งสองตัวที่สไปค์ขั้นต่ำกว่าจะไม่ติดมาใช้พร้อมกันแต่คุณลองนึกภาพว่าถ้าเกิดมีทั้งคู่นะครับแล้วเจ้าสไปค์เนี่ยมันมีเพิ่มผลเข้าเป้าใช่ไหมทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่ ซี ซี หนักมากนะครับถึงแม้ตัวช่วยฮิลแล้วก็ตัวเดสจะหายไปตัวนึงนะครับแต่ว่าคุณจะได้น้ำแข็งมาเพิ่มสองอันสมมติว่ากิริรัสนะครับติดน้ำแข็งไปสามตัวอีกสองตัวที่ว่างอยู่อ่ะคุณยังติดน้ำแข็งของเจ้าสไปเพิ่มได้ เป็นทีมนึงที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็นทีมพ่อลูกนะ ซี ซี แบบหนักจัด ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้าเกลิดัสนะครับ ในรูปแบบที่ไม่มีตัวละครนะ แต่ผมคิดว่าภาพรวมนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้ ไว้ถ้าเกิดดวงดีผสมได้เจ้าเกลิดัสเมื่อไหร่นะครับ จะมารีวิวแบบเต็มๆให้ฟังกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ